ขอเสียงคนโสดดังๆหน่อยนะครับ โสดทั้งห้องเลยนะครับโสดทั้งห้องเลยครับทีมฝากรักส่งหมวยอินเตอร์ V ยี่สิบสาม มาประชันกับสาวเท่นัน V ยี่สิบสอง ยังโสด
รอคนจะมาคนจะมามองตารอคนจะมาคนจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้หวังว่าแค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชายพอจะมาจะมาเรียนเธอเนียนเนียนเนียนไปตามกันไปมันจะมาที่ไรเธอทำยังไงทำยังไงจะพา ริวริวเมื่อฉันมองไม่เจอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ก็สอดสอดอยู่ที่นี่ยังสอดสอดอยากรักมาลองมาลองเธอใช่ไหมที่ฟ้าลอยฟ้าลอยยังสอดสอดอยู่ที่นู้นก็สอดสอดจากที่โน้นก็กอดกอดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดสอดสอดอยู่ที่นี่ยังสอดสอดอยากรักมาลองลองเธอใช่ไหมที่ฟ้าลอยฟ้าลอยยังโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดจากที่โน้นก็กอดกอดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีจะพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วก็ทางโอเคน้องยินดีจะพี่ไม่ล้อเล่นพี่แก่แล้วก็คงเซโน
เอาละค่ะสำหรับโชว์ต่อไปนะคะ เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ทีมฝันและไฟ